EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ฟังแน่นอนก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องของสลากออมสินทำอะไรได้บ้างแน่นอนลุ้นว่าเราจะรวยขึ้นจากสลากออมสินได้อย่างไรอันนั้นก็เรื่องนึงเดี๋ยวมีอีกเรื่องนึงค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยพอดีอ้อมจำได้ว่า วันก่อนแม่ของคุณเชอสันมั้งที่เขาเป็นคนที่ชอบเรื่องของเครื่องบินเรื่องอะไรเงี้ยเอ๊หรือใครนะเขาเตือนเอาไว้เหมือนกันว่าเวลาที่เราเห็นท้องฟ้าเคลียร์ๆค่ะคุณผู้ฟังเวลาเราบินไปนั่นไปนี่ไปต่างประเทศหรือจะไปในประเทศก็แล้วแต่เมื่อไหร่ที่เราอยู่บนเครื่องบินต่อให้เราเห็นท้องฟ้าที่เคลียร์ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ใส่รัดเข็มขัดนะคะโดยเฉพาะเวลาที่เขาบอกว่าเส้นญี่ปุ่นเนี่ย คือมันดูเคลียร์แล้วมันดูไม่มีอะไรแต่ปรากฏมันมีหลุมอากาศทั้งที่สภาพอากาศภายนอกดูสดใสและหลายครั้งมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายคุณโดยไม่นึกเลยว่ามันแบบกระเด้งหัวกระดอนเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะคะด้วยสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงบ่อยเพราะฉะนั้นใดๆก็แล้วแต่ปฏิบัติตามที่เขาแนะนำดีกว่าเช่นคาดเข็มขัดโดยที่คาดไว้บนผ้าห่มหรืออะไรอย่างเงี้ยทำได้ทำแล้วเมื่อถึงเวลาเกิดอะไรขึ้นฟัง แอร์โฮสเตสเพราะว่าเขาฝึกมาเพื่อการนี้กับคุณผู้ฟังอ้อมยังเชื่อว่าเขาฝึกมาเพื่อดูแลเราเวลาปลอดภัยไอ้เรื่องเสิร์ฟเรื่องอะไรอ่ะเป็นเรื่องรองเรื่องที่ถูกต้องคือความปลอดภัยเราอยู่ในมือเขาอย่าไปเปรี้ยวใส่เขาค่ะเราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันต่างก็ทำหน้าที่ดูแลกันไปนะคะเผื่อใครกำลังจะไปเที่ยวที่ไหนขอให้คุณมีความสุขกับการเลือกที่จะไปในที่ที่คุณ เลือกแล้วนะคะจะได้มีความสุขทั้งตั้งแต่เดินทางออกยันกลับมาละกันนะคะส่วนอีกเรื่องนึงที่เมื่อกี้พูดค้างไว้เรื่องของสลากออมสินไม่ได้มีไว้แค่ถูกอย่างเดียวนะคุณผู้ฟังไม่ได้มีไว้แค่จะรวยลุ้นแบบว่าถูกเลขอย่างเดียวมันไม่ได้มีแค่นั้นมันมีประโยชน์อื่นอีกอ้อมเคยบอกคุณผู้ฟังไปแล้วแล้วอ้อมภูมิใจมากเวลาใครถามอะไรอ้อมตอบได้เรื่องสลากออมสินเยอะมากอ้อม happy ก็คือสลากออมสินมีค่าเปลี่ยน เป็นเงินด่วนฉุกเฉินได้อ่ะใครที่ยังไม่เคยเจอสิ่งนี้นะคะสลากออมสินมีค่าเปลี่ยนเป็นเงินด่วนฉุกเฉินได้กับสินเชื่อชีวิตสุขสันต์นะคะก็คือคุณใช้สลากออมสินเป็นหลักประกันกู้ง่ายอนุมัติไวให้วงเงินสูงสุด 95% ของมูลค่าสลากออมสินรับดอกเบี้ยและลุ้นรางวัลเหมือนเดิมเป็นไง ยังอยู่ยังลุ้นที่จะรวยอยู่และเอามาค้ำได้เป็นไงพิเศษนะคะสำหรับวงเงินกู้ตั้งแต่ 500,000 บาทขึ้นไปรับฟรี gift card Lotus นะคะมูลค่าสูงสุด500 บาทสนใจติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินสาขาเจ้าของทะเบียนสลากนะคะต้องเป็นสาขาเจ้าของทะเบียนสลากตั้งแต่วันนี้จนถึง30มิถุนายนนี้อย่างอ้อมซื้อที่สาขานี้อ้อมก็ต้องไปที่สาขานี้ซึ่งอ้อมจะไม่บอกว่าสาขาไหนนะคะเงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดความลับทางธนาคารเราไม่ควรบอกกันค่ะคุณผู้ฟังแต่เราพูดในเรื่องนี้ได้เพราะเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะรู้และเป็นประโยชน์กับคุณนะคะที่สำคัญรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมสินเชื่อชีวิตสุขสันต์ค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็มทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง 30%อร่อย work แน่ มหกรรมการลงทุน Set in the City 2025 Mex Mid Year Sale ลดหนักทั้งครัว แรง 2 ต่อถึงกรกฎาคมนี้ คอนเน่รสมะเขือเทศ เปรี้ยวหวานลงตัว อร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่ A-Life แอปสายซับที่ช่วย up ชีวิตดีๆ ทุกด้าน และ iHerb ยาอมสมุนไพรบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ
โถเรียกได้ว่ามัวแต่จะเมาเนี่ยลืมมัวแต่จะเมาจ้องแต่จะเมาเลยไม่ได้บอกคุณผู้ฟังอะสิเราก็ต้องกลับมาเปิดไมค์มาบอกกันว่าวันนี้วันอังคารนะคะถูกไหมพี่อันวันนี้วันอังคารยังไม่เจอกันนะคะต้องเจอวันพรุ่งนี้ครบ3ดีเจนะคะติดตามไปด้วยกันกับคุณผู้ฟัง3ทุ่มถึง5ทุ่มจะเป็นเรื่องของใครบ้างทาง 026658373 กับอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง 30% อร่อย work แน่มหกรรมการลงทุน Set in the City 2025 Mex Mid Year Sale ลดหนักทั้งครัวแรง2ต่อถึงกรกฎาคมนี้คอนเน่รสมะเขือเทศเปรี้ยวหวานลงตัวอร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่ A-Life แอปสายซับที่ช่วยอัพชีวิตดีๆทุกด้าน iHerb ยาอมสมุนไพรบรรเทาอาการไอขับเสมหะค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ครบ จบที่ Found and Found สนับสนุนโดย J&K Beauty เจอครบ จบที่ Found and Found
เจอครบจบที่ Found and Found นะคะเรียกได้ว่าก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่เราให้คุณผู้ฟังมาแชร์กันทาง 026658373 นะคะจะใช้วิธีส่งข้อความของคุณมาก่อนว่าอยากจะมาแชร์กันแบบนี้ทางแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินก็ได้เราไม่ติดแล้วก็บอกเบอร์โทรศัพท์ของคุณมาแล้วเราก็โทรคุยกันค่ะแค่นั้นเองและเดี๋ยวเราก็จะส่ง voucher ให้คุณ800 บาทเพื่อเอาไปนะไปช้อปปิ้งกันที่ Found and Found จะได้ช่วยแก้ความกังวลใจที่เคยเกิดขึ้นกับเราในหลายๆคนที่เราคุยกันมานะคะตั้งแต่ต้นเดือนละสวัสดีค่ะคุณเหมยลี่
สวัสดีค่ะ
คุณเหมยลี่สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
โอ้ คือพอโทนเสียงคุณเหมยลี่มันทำให้อ้อมรู้สึกอ้อมต้องขึ้นเสียงที่มันสูงกว่านี้ไม่งั้นเดี๋ยวอ้อมจะดูไม่สดใสอ่ะคุณ
อ๋อ
มีคนเคยบอกไหมคะว่าเสียงสดใสมาก
ก็พอมีบ้างค่ะในกลุ่มเพื่อน
นะคะเป็นคนที่เสียงฟังดูสดใสและสบายใจมากเลยอยากรู้ว่าโทนที่แต่งหน้ากับโทนของเสียงมันไปในทิศทางเดียวกันไหมคะ
อ๋อ ถ้าที่แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นนัวๆหน่อย อาจจะแบบไม่ได้สดใสมาก
นัวนัวหน่อยซึ่ง คุณเหมยลี่เป็นสายแต่งหน้าคุณเหมยลี่เลนนัวแล้วก็คิดไปถึงสีใช่ไหมคะสีที่ใช้
ใช่ค่ะ
แต่ตัดไปที่สายกินนัวปุ๊บรู้สึกมันต้องส้มตำอ่ะมันไม่ใช่ไง <laughs> มันเห็นป่ะคำเดียวกันมันคนละเรื่องเลยซึ่งนัวเนี่ย
ดีค่ะ
คำว่านัวของคุณเหมยลี่เนี่ยใช้ item ของญี่ปุ่นหรือของเกาหลีคะ
อ๋อส่วนมากจะเป็นเกาหลีค่ะแบรนด์เกาหลีอะไรอย่างนี้
เป็นแบรนด์เกาหลีกันอีกแล้วเอาจริงๆคือมันมีหลากหลายนะญี่ปุ่นเองก็ได้แต่พอพูดถึงแต่งหน้าเราจะพุ่งไปเกาหลีซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะแล้วคุณเหมยลี่เคยมีความกังวลอะไรไหมถ้าเราจะต้องปกติถ้าเราซื้อกับคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ใช่ official อะ เรารู้สึกยังไงบ้างเราเคยมีประสบกับความกังวลอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อ คืออ๋อที่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบขนส่งแบบส่งช้าส่งมาช้าเพราะว่าเหมือนเราก็ต้องแบบ
อือฮึ
pre-order อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
คือแบบรอนานจนแบบลืมไปเลยว่าเคยสั่ง <chuckles> ใช
อ๋อ มันเค่ยรอนานสุดเท่าไหร่อะคะคุณเหมยลี่คะ
โอ้โฮตอนนั้น ช่วงแบบว่าตอนนั้นจะเป็นช่วงมัธยมอะค่ะแล้วแบบปีใหม่ๆคือแบบร้านนั้นรอประมาณแบบเกือบ2
ค่ะ
เดือนอะค่ะ
บ้าบอมันไม่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันไม่เปลี่ยน trend ไปแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิคะแล้วก็เลยรู้สึกว่าโอ้โฮแบบรู้สึกว่า Pre-order รอนานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าเป็น feel แบบลดไปแล้วตอนนั้นช่วงมัธยมก็เข็ดไปใช่
อืมแต่ถ้ามองอีกอันหนึ่งอะนะคะก็เป็นโชคดีของคุณเหมยลี่อย่างน้อยมาช้ายังดีกว่าไม่มาเพราะว่าของคุณเหมยลี่ยังถูกเปล่าสั่งช่วงมัธยม 2เดือนมันมาแต่มันยังมาไงบางคนไม่มาเมื่อวานน้ำเจอสายหนึ่งเขาบอกว่าพอสั่งไปอะปิดแอปปิดหนีอะ
<chuckles> จริงค่ะ อ๋อ
อันนั้นแย่กว่ามันมีปิดหนีด้วยมัน
ใช
เออ่ อันนั้นน่ะถือว่าซวยแต่คุณเหมยลี่ยังถือว่ายังโอเคถึงมันจะลืมไปหน่อยแต่มันยังได้ตัวของนะคะก็ถือว่า อะก็เป็นประสบการณ์ที่เราแชร์กันอะนะคะมันบอกไม่ได้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรามี
ค่ะ
Found and Found อยู่ในมือ800วันนี้นะคะให้คุณเหมยลี่เอาไว้ไปช็อปที่นั่นได้เลยนะคะจะไม่เจอกับปัญหา เรื่องของ Pre-order นาน800เพราะคุณชอบอันไหนคุณก็จิ้มเลยนะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีค่ะแชร์กันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ขอบคุณคุณเหมยลี่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่เครื่องสำอางหรือ item ของเกาหลีนะคะยังมีญี่ปุ่นอีกมันมี item อื่นๆนะคุณผู้ฟังอย่างอ้อมอย่างเงี้ย อ้อมก็ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์หรืออะไรอย่างนี้แต่ถ้าอ้อมจะใช้เจลอ้อมก็จะรู้สึกว่าอ้อมจะไปดูในส่วนที่มันเป็นเจลของญี่ปุ่นเพราะที่ใช้ก็ใช้ของญี่ปุ่นอันนี้ก็ไปดูได้เหมือนกันหลากหลายนะคะไม่ว่าคุณจะต้องการ item อะไรของทั้งเกาหลีของญี่ปุ่นคุณดูได้ที่นั่นค่ะเจอครบจบที่ Found and Found ค่ะ
เจอครบ จบที่ Found and Found สนับสนุนโดย Beauty Item ญี่ปุ่นเกาหลี ไม่ต้องหิ้ว ไม่ต้อง pre ไม่ต้องบินไปซื้อไกล เจอครบ จบที่ Found and Found
เรียกได้ว่าวันนี้ทำครบจบทุกอย่างแล้วนะคะ มีทั้ง voucher ให้คุณผู้ฟัง แล้วก็อย่าลืมว่าเราบอกกันเรื่องของสลากออมสินก็มีเรื่องของกิจกรรมที่ UOB เขามีมอบให้กับใครที่ถือบัตร UOB ก็บอกเรียบร้อยแล้ว หลายสิ่งหลายอัน และชวนให้คุณได้คิดเหมือนกันว่าบางครั้งบางเรื่องถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเราจะคิดยังไง วันนี้ครบหน้าที่อ้อมแล้วนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเปิดเพลงสำหรับคุณผู้ฟังที่ขอมา อ้อมเลยขออนุญาตลาไว้ตรงนี้นะจ๊ะ รักษาตัวเองกันดีๆ แล้วพรุ่งนี้เจอกัน สวัสดีจ้ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ปล่อยให้เวลามันพา เธอให้หายไป ปล่อยให้หัวใจมันรู้จักคำว่าเสียใจ ปล่อยมือที่ฉันคอยรั้งเธออยู่ ปล่อยทั้งที่รู้ว่าในที่สุด ฉันต้องเจ็บปวดสักเท่าไร ปล่อยให้มันเป็นไป